สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับเพื่อนๆก็ วันนี้นะครับนี่ SaranromCoinChannel นะครับ YouTube ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็อีก1 ไลน์ ID นะครับ saranrom888 นะครับขอย้ำว่ายังติดต่อได้ทั้ง2 ไลน์ ID นะครับเพิ่มเพื่อนด้วย ไลน์ ID นะครับอย่าไปเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ส่งรูปเหรียญที่ท่านคิดว่า ตรงตามที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับส่งไว้ในไลน์นะครับผมจะทยอยตอบกลับนะครับไม่ได้ตอบกลับเลยนะครับจะทยอยตอบกลับช่วงเวลาว่างนะครับก็คลิปนี้นะครับนี่นะครับบันทึกคลิปวันที่ 29 เดือน 6 ปี 65 นะครับส่งเหรียญมาขายจากกรุงเทพมหานครนะครับคือกล่องนี้นั่นเองนะครับวันนี้ก็มีมาหลายกล่องนะครับเดี๋ยวแกะกล่องนี้ก่อนนะครับกล่องนี้จากกรุงเทพนะครับเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับที่ส่งมาขายนะครับก็รีวิวให้ดูนะครับ จะได้รู้ว่า แบบไหนที่รับซื้อนะครับแล้วก็ ส่งมาขายจริงไหมเหรียญยังพบเจออยู่ไหมแล้วก็ ซื้อจริงหรือเปล่านะครับอันนี้คือสำคัญนะครับว่าซื้อจริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเหรียญมีแค่นี้นะครับนี่เป็นกล่องเปล่านะครับนี่นะครับ อันนี้นะครับบันทึกคลิป 29 มิถุนายน 2565 นะครับส่งมาขายจากกรุงเทพนะครับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูเลยนะครับเพื่อนๆว่ามีเหรียญอะไรนะครับก็ ส่งพี่เขาส่งรูปมาให้ดูทางไลน์นะครับผม คิดว่าน่าจะใช่นะครับพี่เขาที่ มีหลายท่านแต่คนนี้ผมว่าน่าจะ เดี๋ยวดูกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญทั้งเหรียญหมุนเวียนแล้วก็เป็นเหรียญ รุ่นเก่านะครับอันนี้ถุงแตกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูกันผ่านๆก่อนนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างที่ส่งมาขายนะครับ ชัดนะครับ เหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะครับอันนี้ส่งมาเดี๋ยวผมค่อยนับจำนวนเองนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อนนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้าง1บาทตราแผ่นดินนะครับ อ๋อเหมือนกับมีรายการนะครับ อ๋อพี่เขาไม่มีรายการส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตแกะ นี่ครับอันนี้เป็นเหรียญ5 บาทเรือหงส์นะครับ5 บาทเรือหงส์ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับ ครับมาดูกันต่อนะครับพอดีบันทึกคลิปค้างอยู่นะครับแล้วก็ต้องหยุดไว้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้มีลูกค้าเอาเหรียญมาขายนะครับผมก็เลย พอสไว้นะครับแล้วก็ไปเอาเหรียญมานะครับนี่ลูกค้าเอาเหรียญมาขาย หน้าร้านเมื่อกี้เลยนะครับสดๆเลยนะครับเหรียญ5ปี462เหรียญนะครับแล้วอันนี้มาดูในกล่องกันต่อนะครับอันนี้คือ ไปเอาเหรียญมานะครับลูกค้า เอาเหรียญมาขายนะครับแล้วก็มาดูเหรียญของพี่เขาต่อนะครับเหรียญ5บาทเรือหงส์นะครับปี 2530นะครับ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22นะครับ น่าจะ22นะครับ ก็เดี๋ยววางเรียงไว้ก่อนนะครับมีหลายรายการนะครับ ตัวนี้แล้วก็ อันนี้เป็นปี31นะครับ ก็ปี31ก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับก็เหรียญละ 20-30 บาทนะครับ แกะเลยแล้วกันนะครับ ก็ อันนี้นะครับ ปี31นะครับ นี่นะครับ ปี31ได้มา2 4 6 8 10 12 14 14เหรียญนะครับเดี๋ยวเรียงไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้มีปี30อีกนะครับเดี๋ยวผมค่อยเช็คจำนวนแล้วค่อยโอนอีกทีนึงนะครับแล้วก็มี คุดเฉียงนะครับคุดเฉียงก็เดี๋ยวดูผ่านๆนะครับเพื่อนๆว่ามีมากี่เหรียญนะครับ นี่ครับ2 4 6 8 10 2 4 5 6 7 8 9 10พอดีผมไม่ได้เปิดดูลายนะครับว่ารายการมีอะไรบ้างนะครับ2 4 6 8 10 2 4 6 8 10 2 4 6 8 48เหรียญนะครับ แล้วก็เป็นพวกเหรียญหมุนเวียนนะครับอันนี้เป็นเหรียญเก่านะครับ เหรียญรุ่นเก่าเหรียญที่ใช้หมุนเวียนรุ่นเก่านะครับอ๋อนี่เหรียญ สภาพค่อนข้างสวยนะครับแต่ก็ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ10 บาทปี34 1เหรียญ2เหรียญ นะครับ3เหรียญแล้วก็ปี53 1เหรียญนะครับ แล้วก็มีเหรียญอันนี้อีกนะครับ ชุดนี้ราคาที่คุยกันน่าจะ 2,000 กว่าบาทหรือเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับที่พี่เขาคิดมาให้นะครับ มี 10 บาทที่ระลึกนะครับมีกรมศิลป์มีออมสินนะครับกรมศิลป์แล้วก็ พระพี่นางนะครับ มี10 บาทครุฑ1เหรียญด้วยนะครับ ครบ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับครุฑ นะครับ นี่นะครับแล้วก็มาดูนี่ตัวนี้ อ๋อใช่มีชุดนี้ด้วยผมลืมไปแล้วนะครับ ผมก็แปลกใจว่าทำไมแค่นี้มัน 2,000 กว่าบาทนะครับ <laughs> ก็ยังมีอีกนะครับ มีปี 29นะครับช่อฟ้าสั้น นี่นะครับช่อฟ้าสั้นนะครับทั้ง2เหรียญนะครับ ปี 29นะครับอันนี้รับซื้อ ช่อฟ้าสั้นนะครับ แล้วก็ได้มาอีก1เหรียญเหรียญ5ปี46ของพี่เขานะครับ นี่นะครับ เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546นะครับ ก็เหรียญก็ยังสวยนะครับปี46แล้วก็มาดูเหรียญนี้นะครับเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงนะครับแยกมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูขอบสักหน่อยขอบ น่าจะชำรุดสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเอียงนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกพี่เขาแจ้งมาว่าเป็นขวางนะครับ เป็นเอียงนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนที่คือพี่เขาส่งคลิปไม่ได้ส่งคลิปมานะครับส่งเป็นภาพถ่ายมานะครับแล้วก็บอกว่าเป็นครุฑ ขวางนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับนี่นะครับหรือว่าตั้งด้านนี้ขึ้นก็ได้นะครับเนี่ย ดูที่คำว่าบาทนะครับให้มันแบบขนานนะครับ แล้วหมุนดูนะครับ ตรงนี้เป็นเอียงนะครับไม่ขวางนะครับ แล้วก็ นี่นะครับดูอีกเหรียญนะครับ นี่ก็เป็นเอียงนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมค่อยคุยกับพี่เขาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตกลงกันในราคาที่รับซื้อเป็นพระเศียรขวางนะครับแต่ว่าเนี่ยดูเลยนะครับ พอหมุนมาเป็นแบบเนี้ยนี่นะครับ ตั้งตรงๆนะครับ เนี่ยดูให้มันขนานนะครับ2 บาทพศ แล้วก็หมุนนะครับ เนี่ย ก็ไม่ขวางนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูนะครับถ้าหมุนจากด้านหน้าก็ไม่ขวางนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่ขวางนะครับก็เดี๋ยวผมค่อยคุยกับพี่เขาอีกทีหนึ่งนะครับว่าที่ตกลงกันมันในราคามันคือเป็นพระเศียรขวางนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเอียงนะครับเพื่อนๆเนี่ยอันนี้คือเหรียญปกตินะครับ เนี่ย ถ้าหมุนก็คือจะหัวกลับนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับเนี่ยตั้งเหมือนกันนะครับ เนี่ยนี่คือปกตินะครับ เนี่ยหมุนแบบนี้ก็ได้ นี่นะครับก็ ไม่ขวางนะครับเป็นเอียงนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่า หลักๆที่รับซื้อนะครับก็จะเป็นพวกนี้ด้วยนะครับเป็นเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 นะครับ นี่นะครับตัวหลักๆนะครับปี29ปี46ครุฑ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญครุฑธรรมดาตัวนี้นะครับจะรับซื้ออยู่เหรียญละ15 บาทนะครับตัวเนี้ยเหรียญละ15 บาทนะครับ อันนี้คือเหรียญละ15 บาทนะครับ ก็ตาแผ่นดินก็ 4-5 บาทนะครับแต่ว่าช่วงเนี้ย ราคามันจะลงนะครับผมซื้ออยู่แค่เหรียญละ4 บาทนะครับตาแผ่นดิน อันนี้นะครับ แล้วก็ เรือหงส์ปี30ปี30ซื้ออยู่เหรียญละ10 บาทนะครับเพื่อนๆซื้อ10 บาทขายออก15 บาทนะครับ แล้วก็ปี31ปี31ซื้ออยู่ราคาเหรียญละ20 บาทนะครับ เนี่ยสภาพแบบเนี้ยก็20นะครับ จะผลิตน้อยกว่าแล้วก็จะราคาสูงกว่านะครับปี31นะครับ แล้วก็พวกเหรียญวาระต่างๆก็รับซื้อด้วยเช่นเดียวกันนะครับวาระพวกนี้นะครับ 30-40 บาทนะครับ เป็นวาระพิเศษ อีกระดับหนึ่งนะครับก็มีหลายแบบหลายระดับนะครับ วาระธรรมดาผมก็ซื้ออยู่เหรียญละ 13-14 บาทนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็น เหรียญ10 บาท ปี53ปี34นะครับ อันนี้ก็ซื้ออยู่เหรียญละ20 บาทนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับการ แกะกล่องนะครับส่งเหรียญมาขายนะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับนี่นะครับ วันที่29 เดือน 6 ปี65นะครับก็เดี๋ยวจะเช็คจำนวนเช็คยอดเงินแล้วก็จะโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับที่ส่งเหรียญมาขายก็นี่แหละครับ ซื้อขายอยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับแค่เพื่อนๆมีเหรียญที่ตรงตามที่ทางช่องรับซื้อนะครับก็มารีวิวให้ดูนะครับว่าซื้อจริงแน่นอนนะครับแต่ว่าขอให้เป็นเหรียญที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ เหรียญที่ช่องอื่นๆรับซื้อนะครับผมไม่ได้รับซื้อนะครับช่องไหนทำคลิปเพื่อนๆก็ต้องส่งไปขายช่องเหล่านั้นนะครับง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ